พักผ่อนอะไรยังไงเออเข้าเลย
เออ
มันก็
งานมันเยอะ
มันก็ทำงานเยอะ
เออ
อืม
เอาเอา
อุ้ย
เรื่องเรื่องมันเศร้าเลยเหรอลูก
นี่ก็คนทางบ้านเห็นแล้วจริงจังเลยนะเออ
เออ
ไม่การละครค่ะ
อ่า
เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้วตอนนี้มันมันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
อ่า มันก็มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันต้อง recover มากๆ คุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆ
เออเออเออ
การใช้เวลา recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลย
อืม
ทุกวันนี้หนูก็เลือด
เออ
แต่เหมือนช่วงนี้ฟรีนก็รับงานทุกวันอยู่นะ
เลือดไหลนี่หนูหนูหนูก็
อืม อืม
ก็รับค่ะ
อืม
เขาเขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไร
อืม อืม เออ เออ
แล้ว
ประมาณ
เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
นั้น มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอหมอเขาแค่ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่
เออ อืม
แต่ว่าต่อ
ก็
สัก
ไปนี้เราต้องเลือก part ของการทำงานที่มันยังปลอดภัย
อืม ทำงาน
ต้องต้องต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะๆมากๆ
ตอนนี้คือหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
เออ อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันมันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยได้ไม่ได้พักแทบไม่ได้พักเลยเนี่ย
ค่ะ
เออมัน
อุปสรรคในการทำงานเยอะแค่ไหน
อืม
เยอะมาก
เพราะว่าเห็นแบบว่าเราต้องซับจมูกตลอดเวลา
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออ
อืม
คือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างนี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
อ่าทุกอย่าง
อู้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
เออ
เอฟเฟกต์เยอะ
ยังไงบ้างลูก
นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก
อืม็
เออเหมือนเหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้องต้องฉีดฉีดยาลดกรดทุกๆสี่ชั่วโมงเลยใช
อืม่
ก็
แล้วอย่างอย่างนี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงเลยไหมแบบพี่ขอพักเถอะอะไรเงี้ย
ได้
ได้ไหม
เออน้องขำ
โอเค
ก็ก็มีมีมีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อยค่ะ
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงานอยู่
แสดงว่าคิวมันจริงๆมันคือมันมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคือตอนคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง
เออ อืมอืม
match กับคิวกับพี่โอไม่ได้
อืม
ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องโดนถ่ายโปรโมทอีก
ใช
มัน่จะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เบกว่าไงคะ
อืม
ไม่ไม่พัก
ไม่ไม่น่า
เออ
แต่ก็มันก็ถูกวางมาแล้วแหละเพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้อง
อืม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 
พี อาร์ แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามาแต่ก็ยินดีรับนะคะ
อ่
อย่างเบคกี้พอ
เออ
าจะทำ
เห็นพี่ฟรีนนี่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอ่ะ
เออ
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลตัวเองมาก
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็
เออ อืมอืมอืม
ใช่เราทำงานกันเวอร์เกินคุณแม่
ใช่ผัดผัดกันป่วยมากๆก็ก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้
อืม
build stamina ที่มันแข็งแรงถ้า
อืม
อืม
ถ้าสมมติว่า อันอะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะได้สู้ไหว
อืมอืม เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ระบาดด้วยเออ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากอยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอ่ะแบบว่าอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
ลูก
อืมไม่เป็นไรทำงานไปก่อนใช
อืม อืม
เออเนาะช่วงช่วง่ที่แบบทำงานก็ทำไปก่อน
ใช
มันมีช่วงว่า
เออ
่
งไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราได้พักผ่อนหรือแบบงานมันติดกันทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คืองานแทรก
เออ
งานรับงานอะไรใช่
งานลับที่แบบทุกคนก็จะเห็นทีหลัง
เออ
ใช
อืม อ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้มันยังมีบินเยอะอีกไหม
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บิน
อ่า
เดี๋ยวจะบินหลังหลัง
มันเหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อยแล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมา
อืม อืม
พี อาร์ใช่
โอ้
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออเออเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะอ่ะอย่างน้องเบคเองเราก็แบบเป็นอีกนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอดตลอด
ค่ะ
เออประกบแบบ
เลยเออตัวปังทั้งนั้น
เออ
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ <laughs> พี่ชมพี่แอนคนนี้ก็พี่แอนนะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งไหมน
อ่
เออเออ
ะใช่
า
เราคิดอย่างนั้นไหมแบบว่าเหมือนกับพี่ทุกคน
ก็พอดูมาดูรูปก็อ้าวก็ก็เหมือนอยู่นะก็เหมือนอยู่นะ
<laughs>
หนูหนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อ่า
<laughs> ใช่ก็ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับกับพี่แอนหนูเล่นบท
อืม อืม
บทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่ก็ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
อืม เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
อืมอืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ
เออ
เพิ่มทักษะตัวเองยังไงบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเปิดเออเอ้ยอะไรกันอ่ะ
เออ
เออเหมือนเปิดเปิดรับ เปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึก่ว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้ว
ใช
อืม
ก็เล่นตาม feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
อืม เออ
พูดพูดถึงความปังนิดนึงอย่างอย่างซีรีส์ที่แบบมาบวงสรวง
อ่าใช่
ครับ
ที่แบบว่าโอ้โหขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลย
เออทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
อ่า
หนูแอบหนูแอบเห็นแบบ อี พี หนึ่งเล็กๆแล้ว
อ่า
อุ้ยไปดูแล้ว
ยังยังปอยไหมปอย
โอ๊ย
ไม่รู้ได้ไง
ปอย
แค่ไหน
อ๋อเอ
ไปอัดเสียงไง
ดี
อ
ไป
อาร์
เอ่อไปไวโอไปไวโอเวอร์ม
า
เป็นไงน่ารักไหม
า
อืม
น่ารักมาก
โอ้ย ยยังไง
มันเลิศไหมมันฟินไหม
คือ โอ้โหมันน่ารักมัน
มันนะ
เออ
เอาเอามันคันมันอยากพูด
เออ
ไม่ไม่งั้นมันมันมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
คอคอ
มันก็
อ่ะลอง spoil ลอง
เดี๋ยวนะยัง
spoil อี พีหนึ่ง
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil อี พีหนึ่งแบบไม่
ลองทำท่า
อี พีหนึ่ง
พูด
ให้ดูหน่อยลอง
เออ
spoil แบบ
ทำท่าให้ดูหน่อย
อีพีหนึ่งแบบไม่พูด
ทำท่าทำท่า อี พี
ไม่
แบบ
หนึ่งแบบ
มัน
ไม่พูด
อี พี หนึ่งอ่ะมันคือการเล่าเล่าเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนอยู่
อ่า
อ่ะ
คุณแม่อะไร
ไม่แต่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามากันล้อเนี่ยตีห้าบางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะรู้สึกรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลยรู้สึก
อบอุ่นแบบ ใช่ แล้วแล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เออ
เดินเดินมาแล้วแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคนโคตรเยอะอย่างเงี้ย
คนเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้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 เออ
มันเยอะใช่ไหม
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออ
เออคนคนเยอะมากจริงๆก็อยากอยากอยากบอกทุกคนว่าก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็อยาก
ใช่ ใช
เออ
อ่ยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในในทุกๆ part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดี
อืม
อืม
มากๆเลยค่ะ
อืม
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
ไปชมกัน
ก็อยากเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากฝากยูเรนัสด้วยนะคะสองสามสองสี่วันที่สี่อะไรกรกฎา
ใช่ค่ะ
กรกฎาคมเอ
สี่สิงหาค
จ้า
อ
ม
สี่กรกฎาจ้า
สิงหาคม
อีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
กรกฎาคมครับ
เออขอโทษฟีนฟีง่วง
เออ
อ่ะ
อืม
นิดนึง
เดี๋ยวจะมีขายบัตรกาล่าด้วยของของคุณรัก
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอันนี้
วัน
เป็นยังไงคะ
ก็
ใกล้จะเปิด
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบแปดใช่ปะ
ขายบัตรแล้ว
แปดใช่ก็อยากอยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู
ใช่
อี พี แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู
อืม
อี พี แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก
ใช
อ่่า
ค่ะ
จากพวกเรา
ยี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมค่ะ
เอ
เอ
แต่ขายบัตรแล้วสิบ
อ
อ
สาม
ขายบัตรสิบสามแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ